สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมา อัปเดตสต็อกของนะครับผมพอดี มียางเข้ามาเนาะตัวนี้ เข้ามาประมาณ เจ็ดสิบ คู่นะครับ เป็นยางความหนา ศูนย์จุดห้า นะครับ ยางตัวนี้เขาจะ ใช้ยิงในท่า butterfly หรือว่าท่าผีเสื้อ ท่าผีเสื้อคืออะไรนะครับ ท่าที่มันอ้าแขนสุดอะนะครับผม ก็ถ้าใครเล่นอยู่แต่ผมไม่เล่นนะ แต่ผมซื้อมาเผื่อไว้ขายเฉยนะครับ ผมไม่ถนัดนะครับ คือ มันมันดูน่ากลัวเนาะผมผมชอบเล่นท่าทับแก้มมากกว่า แต่ว่าถ้าใครที่เล่นท่านี้อยู่ ต้องการยางที่จะใช้ยิงในท่านี้ มีจำหน่ายนะครับ ก็ สั่งมาสต็อกเอาไว้ เจ็ดสิบ คู่ นะครับผม เจ็ดสิบ คู่ ก็ สนใจยังไงติดต่อมานะครับ ที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับ ก็เป็นยางพร้อมใช้งาน นี่นะครับ มัดหนังรองเรียบร้อย นะครับผม ราคาอยู่ในวิดีโอเนาะพยายามจะใส่ราคาไว้ทุกวิดีโอนะครับ ก็กดหยุดวิดีโอดูได้นะครับผมราคา ถ้ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มราคาลดราคายังไงเดี๋ยวผม แจ้งไว้ในวิดีโอนะครับผม ราคา อัปเดตล่าสุดวันที่เท่าไหร่ดูกันด้วยนะครับผม ช่วยดูราคาที่มันอัปเดตล่าสุดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปดูคลิปเก่ามาแล้วก็ คิดว่าราคามันจะเท่านี้ตลอดไม่ใช่นะครับ คือมันราคามันมีขึ้นมีลงนะครับผมถ้า ที่เวียดนามเขาขายแพงผมก็ต้องขายแพงตามเขานะครับผม มันก็ตามตลาดนะครับผม คือ ช่วงเนี้ยก็ราคาประมาณนี้อยู่นะครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของขาดเรื่องของน้อย อันนี้อาจจะมีราคาเพิ่มนะครับผมเพราะว่า ของมันขาดตลาดนะครับ อย่างเช่นยางหนึ่งมิลที่ผมสั่งมาก็ไม่มีแล้วเนาะตอนนี้ของขาดยาวๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นยาง ศูนย์จุดห้า ใช้ยิงในท่า Butterfly นะครับผมเป็นยางที่เป็นยางยาวนะ ใช้ยิงในท่า Butterfly หรือว่าท่าผีเสื้อนะครับผม ก็ถ้าใครเล่นอยู่ก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะนะครับ มีจำหน่ายนะครับผม โอเคครับผม